สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษเคยไหมที่คุณมองย้อนกลับไปแล้วถามตัวเองว่าทำไมเพิ่งมารู้ตอนนี้เนี่ยทุกความเจ็บปวดทุกความสับสนทุกความพลาดอาจไม่ใช่เรื่องเสียเวลาเลยแต่มันคือบทเรียนที่หัวใจรอให้เราเข้าใจวันนี้เราจะหยุดสงสัยและเริ่มเห็นคุณค่าในความรักความอ่อนโยนและความจริงใจ เพราะการรู้ช้าอาจเป็นของขวัญที่งดงามที่สุดในชีวิตของเรามีบางความจริงในชีวิตที่เรามักเข้าใจเอาตอนที่สายไปเสมอหรืออย่างน้อยตอน ที่เราคิดว่ามันสายไปแล้วเรามักตั้งคำถามกับตัวเองด้วยความเสียดายว่าทำไมเพิ่งมารู้ตอนนี้เนี่ยประโยคสั้นๆที่เต็มไปด้วยทั้งความเจ็บปวดความตระหนักและความอบอุ่นบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในปลายเสียงมันคือเสียงของหัวใจที่กำลังเติบโตเสียงของหัวใจที่เพิ่งมองเห็นความจริงที่มันเคยมองข้ามและเสียงของหัวใจที่กำลังยอมรับว่าความรักไม่เคยเดินช้าไปหรือเร็วเกินไป แต่เดินมาในจังหวะที่เราพร้อมจะเปลี่ยนแปลงจริงๆหลายครั้งเราคิดว่าตัวเองรู้จักความรักดีพอแล้วเรารักได้เราเสียใจเป็นเราเข จ้าใจความหมายของการดูแลการให้การคาดหวังและการผิดหวังแต่แล้ววันหนึ่งเมื่อจิตใจเติบโตขึ้นอีกนิดเรากลับพบว่ามีอะไรอีกมากที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเข้าใจและไม่เคยเห็นค่ามาก่อนทั้งๆที่มันอยู่ใกล้เรามาตลอดเหมือนแสงแดดอุ่นที่ส่องผ่านหน้าต่างทุกเช้าแต่เราเพิ่งยอมเปิดม่านมองมันจริงๆวันนี้บางทีเราก็ใช้เวลานานเกินไปในการเรียนรู้ว่าความรักไม่ ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบเลยมันต้องการเพียงความจริงใจที่พร้อมจะเติบโตไปด้วยกันต้องการหัวใจที่ยอมรับว่าตัวเองเคยผิดพลาดเคยมองข้ามเคยทำร้ายและเคยปิดประตูใส่โอกาสดีๆที่ชีวิตหยิบยื่นให้แต่เมื่อเราได้รู้ เมื่อเราตาสว่างในวันที่คิดว่าเข้าใจความรักมานานแล้วเรากลับยิ้มให้ตัวเองอย่างอ่อนโยนแทนที่จะโทษตัวเองเพราะการเพิ่งรู้ไม่ใช่ความผิดของเราเลยมันคือสัญญาณว่าหัวใจเราพร้อมที่จะเริ่มต้นอีกครั้งพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆที่มันเคยปฏิเสธเพราะกลัวกลัวเจ็บกลัวเสียใจกลัวความไม่แน่นอนและกลัวที่จะต้องรักใครสักคนมากเกินไป คำว่าทำไมเพิ่งมารู้ตอนนี้เนี่ยอาจเป็นคำถามที่เต็มไปด้วยความเสียดายแต่ในเวลาเดียวกันมันก็คือประกายแห่งความหวังมันคือการตระหนักรู้ว่าเรายังมีโอกาสอยู่ตรงหน้ายังสามารถทำบางสิ่งเพื่อความรักในวันนี้ได้แม้เมื่อวันเราจะไม่ได้ทำก็ตามความรักไม่เคยตัดสินเราจากสิ่งที่เราพลาดแต่จากสิ่งที่เราพร้อมจะทำต่อจากนี้ต่างหาก เมื่อเรามองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่หัวใจไม่กล้าพอครั้งที่เราผลักใครบางคนออกเพียงเพราะกลัวจะเจ็บครั้งที่เราปล่อยให้คำพูดบางประโยคที่ควรพูดถูกกลืนลงไปด้วยความมด อื้อดึงหรือครั้งที่เราไม่ยอมเห็นความดีที่อยู่ต่อหน้าเพียงเพราะเรามัวแต่มองหาสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์แบบเราอาจรู้สึกปวดใจแต่ความปวดใจนั้นคือครูที่ยิ่งใหญ่ของเรามันเป็นบทเรียนที่สอนว่าสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิตมักไม่เคยสว่างจนแยงตาแต่สว่างพอให้หัวใจที่พร้อมจะมองเห็นเท่านั้นที่จะเห็นมันจริงๆและเมื่อวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าทำไมเราเพิ่งเข้าใจสิ่งนี้ตอนนี้ให้รู้ไว้เลยว่านั่นคือจังหวะที่หัวใจเรากำลังแปรเปลี่ยนนั่นคือสัญญาณว่าเรากำลังก้าวออกจากความไม่รู้สู่ความเข้าใจ ก้าวออกจากความปิดกั้นสู่ความเปิดใจและก้าวออกจากความกลัวสู่การยอมรับความรักอย่างแท้จริง ในชีวิตนี้ไม่มีใครที่รู้เร็วกว่าหรือช้ากว่าใครทุกคนเรียนรู้ในเวลาของตัวเองเราเรียนรู้เมื่อเราเจ็บพอ เมื่อเราร้องไห้พอเมื่อเราคิดถึงพอ เมื่อเรารู้ว่าความรักไม่ใช่สิ่งที่เราควรยื้ออย่างดื้อรั้นและไม่ใช่สิ่งที่เราควรมองข้ามเพียงเพราะกลัวการเปลี่ยนแปลงเมื่อหัวใจพร้อมความจริงก็จะสว่างขึ้นเองแม้จะมาช้าแต่ก็มาในวันที่เราพร้อมที่สุดเสมอและเมื่อเราเพิ่งรู้บางคอ รักมันทำให้เรามองเห็นคุณค่าของสิ่งตรงหน้ามากกว่าที่เคยเห็นว่าการได้รักการได้ดูแลการได้ให้อภัยหรือแม้แต่การได้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองอย่างจริงจังมันมีค่ามากกว่าอะไรทั้งหมดการรู้ช้าไม่ใช่ความผิดแต่เป็นพรที่ทำให้เรารักอย่างลึกซึ้งกว่าเดิมทำให้เรารู้ว่าควรเก็บรักษาสิ่งสำคัญอย่างไรควรพูดคำที่ไม่เคยกล้าพูดอย่างไรและควรดูแลหัวใจของอีกคนรวมถึงหัวใจของตัวเราเองอย่างไรบ่อยครั้งที่ความรู้สึกนี้ทำให้เรายิ้มออกมาอย่างเจือเศร้า แต่ก็ยังรู้สึกอบอุ่นเพราะเราไม่ได้เสียเวลามาเปล่าเราไม่ได้รักใครช้ากว่าใครเราเพียงแค่ใช้เวลานานขึ้นอีกนิดในการเปิดใจยอมรับและมองเห็นความงามที่ความรักพยายามส่งสัญญาณให้เรามาตลอด ในวันนี้เราเพิ่งรู้ว่าสิ่งเล็กๆที่ดูเหมือนไม่สำคัญในวันนั้นกลับเป็นสิ่งที่หัวใจโหยหามาตลอด เราเพิ่งรู้ว่าการยืนอยู่ข้างใครสักคนในวันที่เขาอ่อนแอมีค่ามากกว่าอยู่ด้วยกันเฉพาะวันที่แข็งแรงเราเพิ่งรู้ว่าความรักไม่ได้ต้องการคำสัญญาที่สวยงามแต่อยากให้เราทำสิ่งเล็กๆซ้ำๆด้วยหัวใจที่มั่นคงเราเพ อิงรู้ว่าการฟังการเข้าใจและการให้อภัยคือภาษาของความรักที่แท้จริงและเราเพิ่งรู้ว่าบางครั้งความรักไม่ได้ต้องการให้เรารู้ทันทีแต่มันรอให้เราพร้อมจะรับมันด้วยหัวใจที่เติบโตแล้วจริงๆหากวันนี้คุณกำลังรู้สึกว่าเพิ่งเข้าใจบางอย่างที่ควรรู้ตั้งนานแล้วอย่าโกรธตัวเองเลยจงยินดีที่หัวใจของคุณได้เปิดกว้างมากขึ้นจงภูมิใจที่ตัวเองกล้าที่จะรักอีกครั้งกล้าที่จะมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เคยมองข้ามและกล้าที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยบทเรียนใหม่ๆที่จะทำให้ความรักของคุณงดงามและมั่นคงกว่าเดิม เพราะท้ายที่สุดแล้วไม่สำคัญว่าเราจะรู้ช้าหรือรู้เร็วสิ่งสำคัญคือเรารู้แล้วและเมื่อเรารู้แล้วเราก็สามารถทำให้ทุกความรักในวันนี้งดงามกว่าเมื่อวานได้เสมอและสามารถสร้างความหมายใหม่ให้หัวใจได้อีกครั้งด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิม บางครั้งการรู้ช้าคือการรู้ในเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับหัวใจเราเองและนั่นทำให้มันสวยงามที่สุดเสมอและเมื่อเราก้าวลึกเข้าไปในความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น เราจะเริ่มเห็นว่าทุกช่วงเวลาที่ผ่านมาแม้จะเต็มไปด้วยความสับสนความลังเลหรือแม้แต่ความผิดพลาดมันกลับกลายเป็นเส้นทางที่พาเรามาถึงจุดที่หัวใจพร้อมจะยอมรับความจริงที่เราควรรู้ตั้งนานแล้วได้อย่างสงบไม่เร่งรีบไม่ตัดพ้อแต่ยอมรับอย่างอ่อนโยนว่าชีวิตไม่เคยให้คำตอบทุกอย่างในเวลาเดียวกันมันมอบคำตอบให้ทีละนิดในวันที่เราพร้อมมากกว่าต้องการ เพราะหลายครั้งการรีบรู้ก็อาจทำให้เรายังไม่เข้าใจจริงการรีบรักก็อาจทำให้เรายังไม่เห็นคุณค่าจริงและการรีบไขว่คว้าอะไรมากเกินไปก็อาจทำให้เรามองข้ามความงดงามที่ค่อยๆก่อตัวอยู่ในใจอย่างช้าๆและมั่นคงการรู้ช้าในวันนี้อาจเป็นของขวัญที่ทำให้เรารักได้อย่างมีสติพร้อมจะเรียนรู้พร้อมจะกลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิมและพร้อมจะมอบหัวใจในแบบที่หัวใจอีกดวงหนึ่งคู่ควรจริงๆเมื่อเรามองย้อนกลับไปเราอาจเห็นช่วงเวลาที่ตัวเองเก็บงำความรู้สึกบางอย่างไว้เพียงเพราะกลัวจะเสียสิ่งสำคัญไปหรือช่วงเวลาที่เราปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่แทนคำพูดที่หัวใจอยากเอื้อนเอ่ยทั้งที่มันอาจทำให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้นกว่านี้มากแต่วันนี้เมื่อเราเพิ่งรู้เรากลับเข้าใจว่าการเงียบในวันนั้นเกิดจากความไม่มา นคงของหัวใจเราเองไม่ใช่เพราะความรักนั้นไม่มีค่าแต่เพราะเรายังไม่กล้ามากพอที่จะยอมรับว่าความรักอาจเป็นสิ่งที่เราอยากรักษามากกว่าอะไรทั้งหมดและทุกครั้งที่ความคิดนี้ผุดขึ้นมาในใจมันจะมาพร้อมกับความรู้สึกทั้งเสียดายและอบอุ่นปะปนกันเหมือนเรากำลังปลอบตัวเองว่าถึงแม้จะรู้ช้าแต่หัวใจก็ยังไม่ปิดประตูให้ความรักเพียงแต่มันเพิ่งเรียนรู้วิธีเปิดออกอย่างถูกจังหวะเท่านั้นเองในจังหวะที่เราแข็งแรงพอจะมอบความจริงใจให้ใครสักคนและในจังหวะที่เราอ่อนน้อมพอจะยอมรับว่าตัวเองก็ต้องการความรักเช่นกัน ความรักไม่เคยเข้ามาในวันที่เราสมบูรณ์แบบแต่มักเข้ามาในวันที่เรายังบอบบางเล็กน้อยวันที่เรายังลังเลวันที่เรายังไม่แน่ใจว่าควรเปิดใจหรือไม่วันนั้นเองที่ความรักจะค่อยๆยื่นมือออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัวและเมื่อเวลาผ่านไปเราจึงเพิ่งรู้ว่าสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดานั้นมีค่ามากกว่าที่เคยคิดมีความหมายมากกว่าที่เคยให้และเป็นบทเรียนที่ทำให้หัวใจเติบโตโดยไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำบางที่ความรักก็เหมือนเสียงเรียกเบาๆที่เราได้ยินมานานแล้วแต่เราเอง เพิ่งใส่ใจฟังจริงๆในวันที่ความเงียบข้างในเราลดลงในวันที่ความกลัวเริ่มจางหายและในวันที่เราเริ่มมองเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์อย่างถ่องแท้ไม่ใช่เพราะอยากได้แต่เพราะพร้อมจะให้พร้อมจะร่วมเดินทางไปด้วยกันและเมื่อความรู้สึกนี้พุ่งขึ้นมาจนเต็มหัวใจมันทำให้เราเห็นชัดเจนว่าทุกการพลาดในอดีตไม่ได้ทำให้เราสูญเสียแต่ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าความรักนั้นควรถนอมอย่างไรควรดูแลอย่างไรและควรมอบในรูปแบบใดความผิดพลาดที่ผ่านมาทำให้เรารู้ว่า ความรักไม่ใช่เรื่องที่ต้องเร่งรีบและไม่ใช่เรื่องที่ต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกแต่คือเรื่องของการเติบโตไปพร้อมกันเรียนรู้ไปพร้อมกันและซื่อสัตย์ต่อหัวใจของตัวเองให้มากที่สุดบางครั้งการรู้ช้าทำให้เรารู้ในมุมที่ลึกกว่าเดิม เราอาจเพิ่งเข้าใจว่าความอ่อนโยนสำคัญกว่าความเก่งการฟังสำคัญกว่าการตอบการมองเห็นจิตใจสำคัญกว่าการมองภาพลักษณ์และการอยู่เคียงข้างกันในวันที่ชีวิตไม่ได้สวยงามคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่กว่าคำสัญญานับพันคำเสียอีกและเมื่อเรารู้ถึงความหมายแอ แท้จริงของความรักเราจะเริ่มเห็นว่าทุกสิ่งที่เคยมองข้ามกำลังมีคุณค่าใหม่ทุกคำที่ไม่เคยพูดกำลังอยากเปล่งออกมาทุกการกระทำเล็กๆที่เคยคิดว่าไม่สำคัญกลับมีพลังมากกว่าที่คิดทุกโอกาสที่เคยปล่อยผ่านกำลังกลับมาพร้อมคำถามว่าครั้งนี้คุณจะเลือกเหมือนเดิมไหมการรู้ช้าทำให้เราถามตัวเองอย่างตรงไปตรงมามากขึ้นว่าวันนี้เราพร้อมจะเป็นเวอร์ชั่นที่รักเป็นกว่าที่เคยหรือยังพร้อมจะละทิ้งความดื้อดึงความกลัวความไม่มั่นคงและความคิดที่เคยปิดกั้นหัวใจหรือยังพร้อมจะให้โดยไม่คาดหวังและเพราะ มักจะดูแลคนตรงหน้าในแบบที่หัวใจอีกฝ่ายรู้สึกปลอดภัยหรือยังและเมื่อเราพร้อมจริงๆการรู้ช้าย่อมไม่เป็นปัญหาเลยเพราะหัวใจที่โตขึ้นแล้วย่อมรู้ว่าความรักไม่ใช่การแข่งขันว่าใครรู้ก่อนใครหรือใครรู้ทีหลังแต่คือการได้รู้ในเวลาที่ใช่ที่สุดเวลาที่เรามีความอ่อนโยนเพียงพอที่จะรับมือเวลาที่เรามีความจริงใจมากพอที่จะทำให้ความรักงอกงามและเวลาที่เรามีความกล้ามากพอที่จะยอมรับความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ในวันที่เรารู้สึกว่าเพิ่งเข้าใจสิ่งสำคัญทั้งที่มันอยู่ใกล้เรามาเสม อันนั้นคือวันที่เราค้นพบความงามใหม่ของความรักความงามที่ไม่ใช่แค่ความหวานหรือความโรแมนติกแต่คือการเติบโตการให้อภัยการยอมรับและการเลือกที่จะรักแม้จะรู้ว่าความรักนั้นต้องใช้ความพยายามมากกว่าแค่ความรู้สึกและเมื่อหัวใจรู้สึกว่าทำไมเพิ่งมารู้ตอนนี้ขอให้เชื่อเถอะว่าคุณรู้ในวันที่เหมาะที่สุดสำหรับหัวใจของคุณเองวันที่ทุกบทเรียนในอดีตหล่อหลอมให้คุณพร้อมวันที่คุณเห็นความสุขในความเรียบง่ายมากกว่าในความสมบูรณ์แบบ วันที่คุณเข้าใจความรักจากข้างในมากกว่าความรักที่เห็นจากภายนอก เพราะการรู้ช้าไม่ใช่การรู้ผิดเวลาแต่คือการรู้ในเวลาที่หัวใจงดงามที่สุดและนั่นทำให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นหลังจากนี้มีความหมายมากกว่าที่เคยเป็นเสมอและเมื่อความคิดทุกอย่างที่ซ่อนอยู่ในใจเริ่มชัดเจนขึ้น เราจะพบว่าการรู้ช้าไม่ใช่ความผิดพลาดเลยแม้แต่น้อยแต่เป็นเหมือนการเดินทางยาวไกลที่ทำให้เราเติบโตอย่างลึกซึ้งในแบบที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนทุกช่วงเหตุการณ์ที่เคยทำให้เราเสียใจเคยทำให้เราสับสนหรือแม้แต่เคยทำให้เรารู้ ข้อสึกโดดเดี่ยวล้วนส่งผลต่อหัวใจในวันนี้ทั้งสิ้นมันคือบทเรียนที่ค่อยๆนำเราเข้าใกล้ความเข้าใจในความรักอย่างแท้จริง เมื่อเราเพิ่งรู้ในตอนนี้เราจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองมากขึ้นว่าทำไมตอนนั้นเราไม่เห็นทำไมตอนนั้นเราไม่เข้าใจทำไมเราถึงปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่เคยขุดลึกลงไปในความรู้สึกของตัวเอง แต่เมื่อมองให้ดีเราจะพบคำตอบว่าเพราะหัวใจของเราในวันนั้นยังไม่พร้อมจะรับความจริงบางอย่างยังไม่พร้อมจะยอมรับความสวยงามที่ซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์และยังไม่พร้อมที่จะเชื่อว่าเรามีค่าเพ นิยมพอที่จะรักและได้รับความรัก แต่วันนี้วันที่หัวใจเริ่มนิ่งขึ้นวันเวลาที่สอนให้เราอ่อนโยนขึ้นความเจ็บปวดที่เคยทำให้เราล้มลงกลับกลายเป็นแรงผลักดันให้เรามองเห็นมุมมองใหม่ของชีวิตและนั่นคือเหตุผลที่วันนี้เรารู้สึกเหมือนเพิ่งตื่นขึ้นมาพร้อมความจริงสำคัญบางอย่างที่เคยอยู่ใกล้เรามาเสมอ แต่เราไม่เคยเปิดใจให้มันเลย ในจังหวะนี้เองเราจะเริ่มเห็นคุณค่าของรายละเอียดเล็กๆที่เคยมองข้ามเห็นความหมายในรอยยิ้มที่เราคิดว่าเป็นเพียงเรื่องธรรมดาเห็นความสำคัญในคอว หามห่วงใยที่เราเคยไม่ใส่ใจหรือแม้แต่เห็นความอบอุ่นในความเงียบที่เราเคยตีความผิดไปทุกอย่างเหมือนชัดเจนขึ้นทั้งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยเพียงแต่วันนี้เรามองจากหัวใจที่โตขึ้นกว่าเดิมและเมื่อเราเห็นชัดขึ้นทีละนิดเราจะเริ่มเข้าใจว่าความรักไม่ใช่สิ่งที่ต้องเร่งไขว่คว้าไม่ใช่สิ่งที่ต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกแต่คือพื้นที่ที่หัวใจทั้งสองค่อยๆเติบโตค่อยๆเจอกันในเวลาที่ใช่ความรักคือความอดทนความเข้าใจการฟังอย่างตั้งใจและการยอมรับในความไม่สมบูรณ์พร้อมของกันและกันอย่างจริงใจ หลายครั้งความรักไม่เคยตะโกนแต่พูดด้วยความเงียบอ่อนโยนที่เราเพิ่งเข้าใจได้ในวันนี้ความรักซ่อนอยู่ในการกระทำมากกว่าคำพูดในความเอาใจใส่มากกว่าคำสัญญาในความมั่นคงมากกว่าในความหวือหวาแต่ด้วยความวุ่นวายในวันนั้นเราอาจไม่ได้ยินเสียงเรียกนั้นจริงๆจึงต้องรอจนวันนี้วันที่หัวใจพร้อมจะรับรู้จริงๆและเมื่อเรายอมรับความจริงข้อนี้เราจะเริ่มให้อภัยตัวเองมากขึ้นให้อภัยความไม่รู้ในวันนั้นให้อภัยความลังเลที่เคยทำให้พลาดโอกาสให้อภัยความกลัวที่เคยปิดประตูหัวใจแน่นอนมันเจ็บปวดแต่ หนักก็จำเป็นเพราะไม่มีใครเติบโตโดยไม่มีรอยแผลและบางครั้งรอยแผลนั้นเองที่ทำให้เรามีหัวใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิมการรู้ช้าทำให้เรารักเป็นขึ้นจริงๆเพราะเรารู้ว่าความรักต้องดูแลอย่างไรต้องรักษาอย่างไรต้องระมัดระวังอย่างไรและต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองอย่างไรเราเรียนรู้ว่าความรักไม่ใช่แค่การยึดถือแต่คือการปล่อยให้เป็นการสนับสนุนการยอมรับและการอยู่ด้วยหัวใจที่ซื่อตรงไม่ใช่หัวใจที่คาดหวังผลลัพธ์ทันที เราจะเริ่มสังเกตว่าในวันที่เรารู้สึกถึงคุณคอ ค่าของบางสิ่งมากขึ้นนั่นหมายความว่าวันเวลาที่ผ่านมาไม่ได้สูญเปล่าเลยแม้แต่นาทีเดียวทุกการเดินทางที่ทำให้เรารู้ช้าล้วนเป็นการเดินทางที่พาเรามาถึงวันที่เราพร้อมมากกว่าเดิมพร้อมที่จะให้พร้อมที่จะเปิดใจพร้อมที่จะรักอย่างสวยงามจริงๆบางครั้งความรักก็เหมือนลมหายใจที่แผ่วเบาเรารู้สึกมันอยู่แต่ไม่เคยตระหนักจริงจนวันที่ลมหายใจนั้นเริ่มมีความหมายขึ้นจังหวะภายในหัวใจเริ่มชัดขึ้นและความอ่อนโยนเริ่มไหลกลับมาอย่างที่เราไม่เคยรู้สึกมาก่อนจนเราเพิ่งรับรู้ว่าความรู้สึกที่คิดว่า หาเป็นเรื่องเล็กน้อยนั้นจริงๆแล้วมันสำคัญแค่ไหน เมื่อเราเดินผ่านความผิดหวังมาหลายครั้งเราจะเริ่มรู้ว่าสิ่งที่ตามหามาตลอดอาจไม่ใช่ความโรแมนติกที่หวือหวาแต่อาจเป็นความมั่นคงทางใจความสงบความเข้าใจและความรักที่ไม่ต้องพูดเยอะแต่สื่อถึงกันได้อย่างลึกซึ้งความรักที่อยู่ข้างๆแม้ในวันที่เราไม่มั่นใจความรักที่มอบพื้นที่ให้เติบโตไม่ใช่พื้นที่ให้เปรียบเทียบหรือแข่งขัน และเมื่อความคิดทั้งหมดนี้ซ้อนทับกันจนกลายเป็นความจริงหนึ่งเดียวในใจเราจะเข้าใจว่าการรู้ในวันนี้คือเวลาที่สวยงามที่สุดจริงๆเพราะวันนี้เราไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปไม่ใช่หัวใจที่เต็มไปด้วยความกลัวแต่เป็นหัวใจที่พร้อมที่จะยอมรับความรักในรูปแบบที่ลึกที่สุดอ่อนโยนที่สุดและจริงที่สุด วันนี้เราอาจเพิ่งรู้แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเรามาช้า แต่หมายความว่าเรามาถึงในเวลาที่เราพร้อมที่จะรักอย่างมีสติและพร้อมที่จะรักษาความรักนั้นให้ดีที่สุดในแบบของหัวใจเราและบา งกรั้งสิ่งที่ทำให้ความรักงดงามที่สุดไม่ใช่การรู้เร็วแต่คือการรู้เมื่อเราพร้อมจะทำให้มันงดงามจริงๆและนั่นคือความงดงามที่ไม่มีอะไรมาแทนได้เลยและเมื่อเรามองย้อนกลับไปยังเส้นทางทั้งหมดที่พาเรามาจนถึงวันนี้เราจะเริ่มเห็นสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยชัดเจนเท่านี้มาก่อนนั่นคือทุกเหตุการณ์ที่เคยทำให้เราหวั่นไหวทุกความลังเลที่เคยทำให้เราช้าลงทุกความไม่เข้าใจที่เคยทำให้เราหันหลังให้ความรู้สึกล้วนพาเรามายืนในจุดที่หัวใจพร้อมจะฟังเสียงของตัวเองอย่างแท้จริง ในตอนที่เราเพิ่งรู้เราอาจรู้ ข้อสึกโง่รู้สึกเหมือนพลาดอะไรสำคัญไปนานแสนนานแต่เมื่อมองลึกลงไปเราจะพบว่าความล่าช้าครั้งนั้นแท้จริงคือความจำเป็นเพราะถ้าเรารู้เร็วเกินไปหากเราตระหนักในตอนที่หัวใจยังไม่เติบโตเราอาจทำลายสิ่งสวยงามที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวเราอาจไม่เห็นค่าของบางอย่างในแบบที่เห็นวันนี้เราอาจไม่มีความกล้าพอที่จะยอมรับหรือรักษามันไว้ เพราะฉะนั้นการรู้ช้าบางครั้งคือของขวัญไม่ใช่คำสาปมันคือการเว้นจังหวะของชีวิตที่พาเรามาหยุดนิ่งตรงเวลาที่เหมาะสมที่สุดเวลาแห่งความเข้าใจเวลาแห่งการ มองเห็นและเวลาแห่งการยอมรับความจริงจากส่วนลึกของหัวใจโดยไม่มีอะไรหลอกลวงตัวเองอีกต่อไป เมื่อหัวใจของเราตื่นขึ้นเราจะเริ่มเห็นความหมายที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเห็นความรักในรูปแบบที่ไม่ต้องการคำอธิบายเห็นความห่วงใยที่เคลื่อนไหวอยู่เงียบๆมาตลอด เห็นความสำคัญในสิ่งเล็กน้อยที่เคยปล่อยผ่านโดยไม่คิดอะไรและตอนนี้เองที่เราเริ่มเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงมักไม่เคยประกาศตัวด้วยความยิ่งใหญ่แต่มันค่อยๆซึมลึกเข้ามาด้วยความอ่อนโยนเสมอ เราจะเริ่มตระหนักว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาแม้เราจะยังไม่รู้หัวใจตัวเองอย่างชัดเจน แต่ความรักก็ไม่ได้หายไปไหนมันเพียงรอให้เราเติบโตพอที่จะมองเห็นค่าของมันและวันนี้เราพร้อมแล้วที่จะมองเห็นพร้อมที่จะรับพร้อมที่จะยอมรับความจริงที่เคยซ่อนอยู่ในความเงียบหลายครั้งความรักมาถึงเราในช่วงเวลาที่ไม่คาดคิดไม่ใช่เพราะมันตั้งใจให้เราสับสนแต่เพราะมันรู้ว่าเราต้องใช้เวลาในการขัดเกลาความคิดขัดเกลาบาดแผลขัดเกลาความกลัวที่ฝังลึกจนวันหนึ่งเราสามารถมองความรักแบบไม่หนีไม่ต่อต้านและไม่ผลัก ลักออกไปอีกต่อไป ในช่วงเวลาที่เราหยุดเพื่อฟังหัวใจเราจะพบว่ามีความอ่อนโยนบางอย่างรออยู่เสมอความอ่อนโยนที่ไม่เคยเรียกร้องความอบอุ่นที่ไม่เคยคาดหวังการมีอยู่ที่มั่นคงเกินกว่าที่เราจะมองข้ามได้อีกต่อไปและท้ายที่สุดแล้วความรู้สึกนั้นเองที่ทำให้เราตั้งคำถามว่าทำไมเราเพิ่งมารู้ตอนนี้ทำไมเราถึงไม่เคยเห็นมันมาก่อน แต่คำถามนั้นไม่ได้ทำให้เรารู้สึกผิดอีกต่อไปกลับทำให้เราเห็นคุณค่าของความรู้สึกในวันนี้มากขึ้นเพราะการตื่นรู้ในเวลาที่หัวใจพร้อมคือการตื่น อ่นรู้ที่งดงามที่สุดเสมอมันเป็นความรู้สึกที่ไม่เร่งรีบไม่กดดันแต่มาพร้อมความมั่นคงจากภายในเหมือนความรักที่ค่อยๆเบ่งบานโดยไม่ต้องรีบเติบโตและเมื่อเราเดินต่อไปเราจะเริ่มสำนึกถึงความจริงอีกข้อหนึ่งว่าความรักไม่เคยเกิดขึ้นในวันที่เราคิดว่าพร้อมที่สุดแต่เกิดขึ้นในวันที่หัวใจเริ่มซื่อตรงที่สุดวันที่เรายอมรับความเปราะบางของตัวเองได้วันที่เรารู้ว่าการเปิดใจไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือความกล้าหาญรูปหนึ่ง ความรักในวันนี้จะมีพลังมากกว่าเดิมไม่ใช่เพราะ มันเปลี่ยนไปแต่เพราะเราเปลี่ยนไปต่างหากเราเริ่มเห็นคุณค่าของการให้การฟังการอดทนการเข้าใจเราเริ่มเรียนรู้ว่าความรักไม่ใช่การคาดหวังให้ใครมาเติมเต็มแต่คือการเติบโตไปด้วยกันอย่างสงบงดงามและจริงใจและในวันที่เรามองเห็นความจริงทั้งหมดนี้เราจะหยุดโทษตัวเองว่ารู้ช้าเราจะหยุดเสียดายว่าเวลาผ่านไปโดยไร้ค่าเราจะมองทุกย่างก้าวในอดีตด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้นเพราะเรารู้แล้วว่าทุกจังหวะที่พาเราผ่านความเสียใจความเงียบความสับสน ล้วนจำเป็นเพื่อให้หัวใจเราแข็งแรงพอจะรักแบบที่เราไม่เคยทำได้มาก่อนการรู้ช้าในเรื่องของความรักจึงไม่ใช่ความพ่ายแพ้แต่กลับเป็นสัญญาณว่าหัวใจของเราเติบโตมากพอที่จะรับบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าที่เคยผ่านมาเป็นหัวใจที่พร้อมจะมอบความอ่อนโยนให้ใครสักคนอย่างไม่ลังเลพร้อมจะยื่นมือออกไปโดยไม่กลัวพร้อมจะเชื่อในความสวยงามของความสัมพันธ์อีกครั้งและในที่สุดเราจะเริ่มเข้าใจว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการรู้ความจริงของหัวใจไม่ใช่วันที่เร็วที่สุดแต่คือวันที่เราพร้อมที่สุดจริงๆวันที่เรายืนอยู่กับปัจจุบันโดยไม่หลบสายตาความรู้สึกของตัวเองวันที่เรายอมรับว่าแม้จะเพิ่งรู้วันนี้แต่มันคือวันที่งดงามที่สุดเพราะวันนี้เรารู้ด้วยหัวใจที่สุกงอมผ่านบทเรียนผ่านรอยแผลและผ่านการเติบโตที่แท้จริงและเมื่อหัวใจอยู่ในจุดนี้การรู้ช้าไม่เคยใช่ปัญหาแต่เป็นการเริ่มต้นที่มีค่าที่สุดเท่าที่เราจะขอได้เลย